ไม่ได้เล่นกับคน
เลี่ยงไปละ พี่ใส่ใจก็ช่วย มีผู้ช่วยอยู่ ทักทายคุณแหลมอีกแล้ว Morning ครับเฟน น้องสกายกินไข่ลวก ทุกวันเลยครับเพราะว่าอร่อยมาก จริงๆเนี่ยทุกวันเนี่ยเราต้องเข้ามากินในนี้ครับ แต่เออเราตื่นเช้า วันนี้เราสายหน่อย ก็จึงได้อะไร ค่อนข้างมากสวัสดีครับ Morning ครับลูก ไปดูโหวันนี้ อาหารเขาว่าเยอะแยะนะครับ บะหมี่แห้งของเขาอยู่ครับ กำลังลวกอยู่ คุณครูสั่งเซตนี้ครับ เดี๋ยวดูที่ว่าหน้าตาจะเหมือนในรูปหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับโลก เก้าโมงเช้าของวันศุกร์ที่หก พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่นะครับเราเตรียมตัวจะ เดินทางกลับนะครับก่อนไปกลับเราก็จะไปพักที่ เออไปช้อปปิ้งที่ออชาร์ดก่อนนะครับ Goodbye คอตแซนนะครับเราอยู่มาห้าวันแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกัน เออ
แม่หนูต้องก็ต้องมาเก็บ ยี่สิบ
อ่าเก่งมากเก่งมาก อ่ะพี่โตแก๊งคุณน้านะครับก็ซื้อมากมาย มากมายไหมเนี่ยไก่กอง นี่ของเล่นเยอะ จิ๋วจิ๋ว ไม่น่าเชื่อภายใน ไม่ถึงชั่วโมงคนไทยละลายเงินไปได้ภายในพริบตาเดียว เรากำลังมุ่งหน้าไปสนามบินชางซีนะครับ นะครับส่วนนั้นก็เป็นเป็นรถบัสคันที่สอง ของเราเป็นรถบัสคันที่หนึ่งนะครับ จะใกล้จะจบทริปแล้วครับ อ่าก็คิดว่าคงไม่มีอะไร เกิดขึ้นระหว่างทางนะครับ กำลังเดินทางไป ที่สนามบินนะครับ นั่นคือรถบัสคันที่สองครับ เราถึงสนามบินกันแล้วนะครับ ไหนไม่อยู่เธอ
ไอ้อย่าเพิ่งเข้ารถเข็นมันหลายคัน รถเข็นคันหนึ่งมันกินที่เยอะ
เดินไม่ได้กลับมาใหม่
อันนี้เราลงไปชั้น
บี สองลูก
สองถ้าลงบันไดเลื่อนต้องลงไปสองรอบ แต่ว่าเดี๋ยวหากันไม่เจอเพราะฉะนั้นเราควร
ข้อสองเขาเดินไปแล้วอย่าขวางสิคะอย่าขวาง แหลมคมบุก แข่งฟรีครับสายการบิน Go home เรากำลังจะกลับบ้านกันครับ
เป็นทางเชื่อมเหมือนกับตึก
ของเล่นชิ้นชิ้นสุดท้าย
ถือกับมือนี่แหละมันมีเดียวเอง
ไม่ใช่หมายถึงรถเข็นเนี่ย
กำลังออกจากสกายเทรนนะครับไป Terminal One เดี๋ยวคนออกก่อนลูก อ่ะถอยลุกขึ้นไว้ อ่ะไป ไปถอยไปคุณนัท ไปคุณนัท นู่น
ที่มันจัดมา ซีปีเหรอ
กำลังมาโหลดกระเป๋านะครับ
แยกที่เปล่า
ไปลูกไปลูกรับลาปีหน้าลูก
เข้าใจพาสปอร์ตถือ
อ่าเราจะอะไรเข้าไปแล้วนะครับ กำลังลาพี่จ๋าอยู่
ครับ
อุ้ย
เจอกันเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกินผัดไทยเดี๋ยวไปกินผัดไทย
สวัสดีครับ
อยากกลับด้วยอย่าลาเยอะ อยากกลับด้วย ค่ะ อ่าโชคดีครับดูแล
ไป
อย่าน้ำตาคลอนะมึง
โอเค ไป
บ๊ายบาย
จะมาใหม่
บายบาย บายบายสิงคโปร์ไปนะ มาอีกเปล่า
มาแล้ว มาไม่ได้
ญี่ปุ่นบ้างยกมือขึ้น
ไป ก็ไป
สวัสดีพี่ด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับเบอร์อะไรลูก
สามหก เอช ครับ เอช เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม
ไอ้บัวไปนั่งงั้นอีกอ่ะ อ๋อ ก็คือมันอินกับเอา วันที่สิบสาม
อาวัน วันที่หกวันศุกร์ที่หก พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับวันนี้คุณพ่อคุณแม่มารับแหมดีใจกอดกันใหญ่นะครับ ทุกคนกูส่งถึงที่ทุกคนหายใจได้ปลอดภัย เหมือนเดิม เฮ้ย นี่หยุดซนได้แล้ว แต่มันโพสต์น่าดู อ่านี้พี่อะตอมพี่อิง พี่อะตอมน่ารักมากดูแลน้องๆเป็นอย่างดี กินไม่มากหรอก